ฮัลโหลค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NARINEES วันนี้นะคะสุขสันต์วัน Valentine มึงวัน Valentine แล้วคือพวกเราเป็นผู้หญิงโสดที่สวยคือเข้าใจป่ะว่าแบบเฮ้ยเป็นคนที่แบบสวยหรือเปล่าควรมีหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่มีสักทีก็คืองง เอาเป็นว่าวันนี้นะคะทุกคนมันจะมาทำแบบเฮ้ย get ready ซึ่งกูแต่งหน้าไปเสร็จแล้วครึ่งหน้าเอางี้ดีกว่า เอางี้ เพื่อนก็เลยแบบเฮ้ยแบมพิมพ์มาว่าเฮ้ยแบมแบบเฮ้ยเราไปแบบวัน Valentine กันไหมก็แบบวัน Valentine อะไรมึงกูไม่มีหลัวเพื่อนเลยบอกว่าเฮ้ยแบบมีแต่ผู้หญิงเราที่สวยแล้วก็โสดแล้วก็แซ่บ ใช่ เราจะไปกินข้าวกับเพื่อนสาวนะคะทุกคนเองดูเป็นคนเพื่อนเยอะไหมเอาจริงคือทุกวันนี้แทบจะไม่มีใครคบกูแล้วนะเนาะผู้ชายก็ไม่มีเพื่อนก็ไม่มีชีวิตกูเศร้ามากตอนเนี้ย มึงไม่ใช่อะไรนะกูเล่นตลกคือแบบกบเกลื่อนมึงกู มีผัวไหม เดี๋ยวแบมจะขอแบบแต่งหน้าให้เสร็จก่อนให้ complete ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปทานข้าวกับเพื่อนเราไปที่ร้านอาหารโต สักร้านหนึ่งกูจำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวพาไปเจอเพื่อนคือวันนี้ประเด็นคืออะไรรู้ปะคือวันนี้ด้วยความที่เพื่อนแบบว่าเฮ้ยแบมแบบเราขอแบบปังๆแซ่บๆนะอะไรเงี้ยแป๊บนึงขอแบบคิ้วก่อนเดี๋ยวไม่สวย
เอาเหงาไม่ใช่ว่ากูไปข้างนอกมึงอยู่ที่นี่คนเดียวให้มึงเหงาแล้วมึงไปไหนไม่ได้
ทำไมจะไปไหนไม่ได้ไปไหนคนเดียวได้
เพี่กูขับรถไม่เป็นเพราะมึงเป็นกูเว้ย
เรื่องของมึงดิใครให้เกิดมาเป็นบิวอะเกิดเป็นบิวแล้วดูโง่อะ
พี่รอกูอยากขับรถเป็นอ่ะ
เสร็จแล้วความที่เพื่อนจ้างช่างแต่งหน้าเพื่อนจ้างช่างแต่งหน้ากูแบบเฮ้ยมึงเวอร์ไหมมันบอกเวอร์เอาให้สุดเวอร์ขนาดไหนเวอร์เวอร์อย่างเงี้ยกูแบบเฮ้ยเวอร์เวอร์คืออะไรเพราะปกติคือกูเป็นคนเวอร์อยู่แล้วไงแล้วมึงจะเวอร์ขนาดนั้นคือขนาดไหนอะมึงเข้าใจกูป่ะกูเลยไปดู story เพื่อนเพื่อนแม่งลงแบบช่างแต่งหน้าสองคนลุมมีไฟมี production กูแบบเฮ้ยมึงเราไปกินเหล้าเราไม่ได้ไปหาเอ้ยไม่ใช่เราไปกินข้าวเราไม่ได้ไปหาผัวเข้าใจป่ะคือกูต้องสวยไปไหนหรอเพื่อนบอกว่าสวยให้ผัวชาวบ้านดู ใช่
จริงเหรอ
ธีมคือสวยให้ผัวชาวบ้านดูกูแบบเฮ้อมึงเอาล่ะถ้าสมมติเราสวยจริงเราคงมีกันแล้วแหละเอาดีๆป่ะหรือว่าเราสวยเราเลยแบบเราเลยมี standard ที่สูงมากอะไรเงี้ยคือยังไงกูต้องทะเลาะกับตัวเองในหัวแล้วว่าเฮ้ยทำไมวะเหตุผลคือกูไม่สวยหรือกูเรื่องมากหรืออะไรก็เดี๋ยวขอแต่งหน้าก่อนนะคะเพื่อนเริ่มแต่งหน้าตั้งแต่บ่าย 3นัดกู สองทุ่มครึ่ง ตอนนี้กูแต่งได้ตอน6 โมง 6 โมงกูเพิ่งแบบได้แค่นี้มึงกูจะอะไรไปสวยคนอื่นแบบเฮ้ยมึงใส่เสื้ออะไรหรออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแบบกูถามแบบมึงใส่เสื้ออะไรกันมันบอกว่าเออเนี่ยขอเวอร์เลยแบมกูใส่ชุดเดรสกูแบบฮะ มึงบอกกู2 วันวันล่วงหน้าแบบแบมมึงวัน Valentine ไปคือกูไม่มีเสื้อผ้ากูอยู่คอนโดกูไม่ได้ซื้อของมึงเข้าใจกูป่ะกูใส่แต่เสื้อผ้าซ้ำๆเพราะฉะนั้นคือกูไปเพื่อไป drop ค่ะกูเศร้ามากมึงเสื้อผ้าก็ไม่มีนะตอนนี้ก็ยังไม่มีไม่ต้องหวังเฮ้ยเฟรมซื้อแล้วใช่ไหมคะไม่มีเสื้อผ้าก็ไม่มีช่างแต่งหน้ากูก็ไม่มีกูมีอะไรบ้างเนี่ยวันนี้มึงเศร้าว่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะเราไปสนุกเราก็แบบเราขายขำแล้วกันให้เพื่อนขายสวยนะเผื่อผู้ชายเขาจะติดใจคนอย่างเราบ้างมันต้องมีบ้างแหละแบมคือมันต้องมีเว้ย จริงขอแต่งหน้าก่อน
It feels so simple, loving always. It feels just right.
เอาละค่ะทุกคนแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะก็คือได้แค่นี้ก็ appreciate หน่อยในฝีมือตัวเองก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปม้วนผมนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะทำการแบบอะไรสักอย่างอะเดี๋ยวขอไปม้วนผมก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวจะให้ดูแบบหน้าเต็มๆที่คือตอนนี้ก็คือแบบได้อยู่นะดูแบบดูเรียบร้อยดูแบบผู้ชายเข้าหาหรือเปล่านั่งกินข้าวเหรอ แบบแบบอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนเฮ้ยน่ารักอยู่นะเดี๋ยวไปม้วนผมนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน
I can't explain it. It feels so simple, loving always. It feels just right. I can't explain it. It feels so simple, loving always.
เอาละค่ะทุกคนม้วนผมเสร็จแล้วนะคะก็จะได้เป็นผมอย่างนี้เลยนะคะ
ลืมม้วนได้หนึ่ง
จริงเหรอ
เออ
เสือ
อืม
กูต้องไปม้วนท่อนั้นก่อน
เออ
ก็เดี๋ยวก็ต้องไปม้วนท่อนั้นก่อนบิวติดเล็บไหม
ติดเอง
Gorgeous gorgeous girl บิวไม่ใช่สภาพนี้
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปติดเล็บกันนะคะเป็นผู้หญิงเราอยากอยู่สวยแต่ท้องฟ้าสวยมากแป๊บนึงมึงเดี๋ยวให้ดูท้องฟ้าทุกคนสวยมาก <gasps> คือแบบ
Feels just right. I can't explain it. It feels so simple, loving always. It feels just right. I can't explain it.
ไปแล้วนะคะทุกคนข้างหนึ่งยาวเวอร์มากอีดอกใช้ชีวิตไงอะยาวมากดูตอแหลเวอร์ยังเวอร์พอหรือยังถ้าเพื่อนมาเวอร์กว่านี้กูไม่รู้ว่ากูจะต้องยาวอีกกี่เมตรเอาดีๆป่ะเดี๋ยวรอติดอีกข้างหนึ่งนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวมา เจอกัน เสร็จแล้วนะโอ้ยเชี่ย
โป๊อะ
มันโปมากอะ ไม่ต้องสงสัยค่ะไม่ใช่หงอป่าแต่อย่างใดกำลังยกแบบโคนผมอยู่นะเพราะว่า
เป็นคนหัวล้านนี่
เป็นคนหัวล้านแล้วเป็นคนหัวรีดอกเอ้ยยากอะ
เอ้ยยากอ่ะก็คือเหมือนส่งเสริมพี่ไปในทางที่ถูกต้องแล้วดูเราดิ
โอเคแล้วแหละอ่ะโอเค
เห็นปะยกจริงแม่
ยกแบบกูสั่งผมไม่ออกอ่ะแล้วก็อันนี้ปิด
ยกแบบยกอ่ะ พี่มองเลิกจับผมบ่อยๆเว้ย
โอเคแล้วเว้ยวันนี้แหละ
เฮ้ยมันโอเคเว้ย
ฝั่งนี้มา
เฮ้ยดีมันก็ได้ถ้ากูดูไม่ไหวมากๆอะมึง
มึงโกรธอะไรกูเนี่ยจิกหัวกูแรงอ่ะ
อยากให้
มึงจิกหัวกูแรงมาก
กูอยากให้มันลงอะ จิกแรงจริงก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เจ็บอ่ะ
มึงไม่ได้จิกกับมึงดึงเลยเมื่อกี้
กูให้กูดึงเลย กูเพิ่งรู้ตัวแล้วนะกูแบบเพิ่งมาอ่อนคอเมื่อกี้พอละ
โอเคกูชอบแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
จนบางทีเฮียรู้ป่ะบางทีหัวมึงล้านนะมึงเสยเสยเสยไปเสยมากูแบบ
ก่อนอื่นไปแปรงฟันก่อนมึงเหม็นมาก
เหม็นจริงเฮีย
มึงอยากพูดอย่างนั้นคนดูเชื่อ
อ้าวก็เรื่องจริงอ่ะ
มันไม่ตอนนี้นะคะทุกคนเป็นเวลา 1:19 ทั้งวันนี้กูยังไม่กินข้าวเลยยังไม่ให้ดูออฟฟิศก็คือเป็นเสื้ออย่างนี้นะคะทุกคนเกาะอกแล้วก็เป็นกางเกงขายาวธรรมดาเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดูเอาละค่ะทุกคน หน้าผม พร้อมแล้วนะคะห้องน้ำรกมากเลยอ่ะมึงคือแบบอะไรก็ไม่เก็บอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะวันนี้เน้นสวยไม่เน้นค่ะ มึงกูขายสวยไม่ได้จริงแต่ว่าเอาจริงคือตอนนี้ก็คือแบบ โอเคเดี๋ยวเรานะคะจะออกไปแล้วนะเพราะตอนนี้กำลังจะ2 ทุ่ม 2 ทุ่มแล้วแหละก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะคะแล้วเดี๋ยวเจอเพื่อนแล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวถ่ายทุกคนดูไม่ต้องกลัวไม่หายแน่ๆเพราะมันไม่เคยหายเพราะว่ากูหายตลอด ไปเจอกันที่ร้านไปละเจอกันค่ะทุกคนบ๊ายบายยัง
ดีค่ะ อ๋อ
อ๋อถ่ายแล้ว
อ๋อถ่ายอันนี้ก็คือช่องพิมพ์นิชนะคะ
โอเค ไม่ต้องมึงต้องให้คนมาดูช่องไอเว้ย
อ๋อโอเคสวัสดีแบมกินเสร็จแล้วอิ่มมาก
กินข้าวเสร็จยัง คุณมาทำไมอ่ะ
ฮะก็มากินข้าวไม่ใช่หรอ
อยู่ไหนยังไม่ใช่บินใช่ชื่อ
ยังไม่เช็ควิน นาดาค่ะ นาดา
ลาน่าโอเค
ลาดาไอ้ได้
ลาดา
นาดาอุ้ยอะไรก็พูดนาดา
ชื่ออะไรชื่ออะไร
นาดา
เพื่อนก็ไม่ได้มีเยอะเลยจำชื่อเพื่อนไม่ได้ก็จะงง
ไม่ใช่ลิ้นมันพัน
อยู่เข้าใจเขาว่าคนสวยต้องมาทีหลังปะโตอยู่ไหนหิวข้าว
อยู่ข้างในเดินตรงเข้าไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็ถึงเฮ้ยขอดูหน้าตัวเองนะแป๊บนึง
กูรอ
พอได้ไหมวันนี้
เฮ้ยไปติดตามได้นะคะช่องชื่อช่องดีพูดดิชื่อช่อง
อ๋อ ขอโทษได้ป่ะที่ค่ะ
เอาชื่อช่องมา
ชื่อพิมนิชนะคะแล้วก็อะ
ช่องชื่อพิมพ์นี้ใช่เหรอ
พิมนิช
อ๋อเหรอขอเลยเดี๋ยวกูกินข้าวเหรอโอเคมึงอันนี้คืออะไรอ่ะให้กูกินอะไรหรอ
ก็คนมาสายนัดกี่โมง
เฮ้ย มึงเคยได้ยินไหมคนสวยต้องมาทีหลัง
แล้วนะ ก็ดูไปเลยสิคะนี่
กูผู้ไม่มีชุดเลยทุกคนแต่งเต็มมากกูไม่มีชุดเลย
ไม่ก็สวยไม่มีชุดอะไรงง
หรอได้อยู่กางเกงขายาวได้อยู่
ไม่มีชุด เออได้อยู่สวย
หลงมึงเข้าใจคำว่าส้นสูงช่วยชีวิตปะมันกูเตี้ยนะเนี่ยทุกคนสวยแย่งซีนกูมากมึงทุกคนสวยแย่งซีนกูมาก
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะมึงป้อนกูเลยสิ
ดีฮะ
เศร้าอ่ะไม่มีผัว
เฮ้ยทำไม
อันนี้คือด่าพวกมึงสองคนให้ทุกคนฟังแล้วว่าเฮ้ยจ้างช่างแต่งหน้าคืออะไร
แรงเคยเห็นคนนี้เคยเห็นคนนี้ใน
แล้วกู
YouTube
จริงเหรอ
ใช่แล้วจำได้แล้ว เอ้ยคนดังมาก
เคยเห็น จำชื่อหน่อยดิจะร้องไห้
โอ๊ย
แต่นี่ก็น่าคุ้นๆอ่ะ
เป็นนางแบบ
ใช่ปะ
แผนกล้องเป็นให้ดูความสวย
เป็น
ไปค่ะคนนี้ไม่สวยวันนี้ผมไม่
มึงเอาจริงปะ อยากมี moment แบบเฮ้ยคนนี้น่าคุ้นๆเป็นนางแบบอะค่ะอย่างเงี้ยอยาก
โอ๊ยไม่ อัดอยู่เหรอตะเกีย
อัดอยู่ <laughs> อยากมีแบบ moment อย่างนั้นอะเป็นนางแบบค่ะอะไรเงี้ยมึงแต่แบบ
เป็นยูทูบเบอร์
ความยาวขาคือแค่นี้ค่ะ
ไม่นี่ก็ไม่นี่ไม่นี่ไม่
คือครึ่งท่อนค่ะ
มันบอกว่ามาเก็บของเป็นเพื่อน
แล้วดูเธอมากี่โมง
นัด3 ทุ่มไม่ใช่หรอ 2 ทุ่มครึ่งภาษากระเทยไง
2 ทุ่ม
ของกระเทย ก็คือ3 ทุ่ม
ได้ว่าแบบเธอแบบถ่ายแบบแต่งหน้าปิดสิวปะ
เฮ้ยจริงเหรอ
มันขึ้นมา
ได้ดูหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้ตั้งใจจะ
กดไลค์หรือเปล่า
สองครั้ง
วันนี้นะคะ
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็กำลังจะถ่ายรูปให้เพื่อนนะคะ ก็คือเราจะมีเทคนิคในการถ่ายรูปสัตว์ให้สวยนะ
นั่นก็คือ
อ่ะดูนะคะ <laughs> ก็คือเราต้องดูแบบ
จะสอนแต่ไม่พูด
position ก่อนนะคะเพื่อเราต้องอยู่ตรงกลาง
อ่า อ่า
ต้องอยู่ตรงกลางแบบนี้ ควรที่จะมีคริสนะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้ แล้วก็
เชี่ยสวยสัส
ให้ดูนะคะ มันก็จะมีความแบบนี้
ไม่เห็นไม่เห็น
อ๋อ ยังไม่เห็นขอเช็คหน้าตัวเองนิดนึงได้ไหมคะออกกล้อง
ไม่ค่อย
แบบ position แล้วหลังจากนั้นเราก็
ทำไมถ่ายไงให้หน้าไม่วอกวะหรือว่าปกติคือไอเป็นคนแต่งหน้าวอกอยู่แล้วอ่ะโอเคลองพื้นผิดเบอร์ผิดเองโอเค
ลงพื้น ไม่ด้วยความที่แบบถ้าทากันแดดมากเกินไปอ่ะมันจะทำให้หน้าเรามันแบบ reflect
อันนี้เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากูคืออินฟลูเอนเซอร์ตัวปลอมค่ะ
เรื่องจริง ถ้ามีวิธีแก้ก็คือ ถ้าแบบรู้ว่ามาตอนกลางคืนใช่ปะก็ทาคอ
อ่ะ
แล้วก็ทาพวกรองพื้นที่คอ แล้วก็ทาพวก
อ่ะ
มันจะได้ไม่วอกไงเพราะว่าตัวจะได้ขาว
ขนตาที่ตัว ใช่มันจะตัวพร้อมกัน
เอาจริงป้าไม่ควรถ่ายอ่ะเดี๋ยวคนอื่นเลิกจ้างกูทำไงอ่ะ ถ้าคนอื่นเลิกจ้างไงทำไงอ่ะ
5 hours later.
ตอนนี้นะคะเราก็
มากินข้าวเสร็จแล้ว
มากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะกลับบ้าน
คนดีไหมตอบคันดี
หุ่นดีค่ะผอมแล้ว
อยากกินหนังไก่ทอดต้อง
ได้ต้องได้กิน
เอาดีๆอย่าตอแหล
กินได้อยู่แปลว่ากินได้ไม่อันนี้ซีเรียสซีเรียสตอนแรกกูคิดว่าแบบมึงอ้วนขึ้น
อย่าตอแหล จริงเหรอ
ไม่ตอนแรกกูคิดว่ามึงอ้วนขึ้นจาก story แล้วมึงก็บอกมึงอ้วนขึ้นถูกไหม
เออ
แต่ว่าตัวจริงอะไม่อ้วนอันนี้ซีเรียสไม่อ้วนไม่อ้วน
จริงเหรอ
4 3 2
เขาแต่ทำไมถึงเลิก ได้อ่ะ ทำไมถึงเลิกพูดอีกรอบ
ขอฟังนี้บ้างได้ไหมกูเจ็บ
ได้ทำไมถึงเลิก
แล้วนี่กูต้องถ่ายเหมือนถ่ายหนังกูต้องเหมือนถ่ายหนัง
มันก็ กูอายคนอื่นมันไม่ได้อายคนใน YouTube กูอายคนอื่นมากตอนนี้ อ๋อจะเหมาน้อง
เท่าไหร่ ทั้งหมด น่ะน้ำปดรถมาแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เอาจริงเดี๋ยว
โสดนะคะจีบได้
น้องฟ้าเอาสิ แฟชั่นอะไรมึงเดี๋ยวกูเย็บให้ไหมเอาไหมแต่ขอได้ป่ะดอกไม้เนี่ยอันหนึ่งเฮ้ยให้จริงเหรอวันนี้ได้ดอกไม้วาเลนไทน์นะคะจากผู้ชาย
ผู้ชายที่น่าเอือมมึงสัสๆอ่ะ
ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวไหนพูด
กูพูดไปงั้นอ่ะ เผื่อแบบ
อย่ามือสอง อะไร
ไม่ใช่หรอ
ตอนนี้กูไปเรื่อยเลย
ก็วันนี้นะคะจบวอล์กกันแค่นี้นะคะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
NARINEES ด้วยนะคะ